อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่อง ปาฏิหาริย์นบีสุลัยมานอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอานตอนที่2นบีสุลัยมานให้ฮุดฮุดนำสารไปส่งให้ราชินีบินกิส อัลกุรอานสุเราะห์อันนัมบทที่27อายะห์ที่28เจ้าจงนำสารของฉันนี้ส่งให้พวกเขา แล้วถอยออกห่างจากพวกเขา ถอยออกไปซ่อนตัวอยู่ที่ใกล้ๆดังนั้นจงคอยดูว่าพวกเขาจะตอบกลับมาว่าอย่างไร นักตัฟซีรอธิบายว่า ฮุดฮุดได้เอาสารไปส่งให้บินกิสและหมู่ชนของพระนางแล้วมันก็บินร่อนอยู่เหนือศีรษะแล้วร่อนสารลงไปที่ตักของพระนาง อายะที่29ความว่าพระราชินีทรงกล่าวว่าโอ้หมู่บริพารทั้งหลายเอ๋ยแน่แท้สารอันมีเกียรติถูกนำมาให้ฉัน อายะที่30ความว่า แท้จริงมันมาจากนบีสุลัยมานและแท้จริงมันเริ่มต้นด้วยพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ เป็นอารัมภบทที่มีเกียรติยิ่ง และมีการประกาศความเป็นพระเจ้า ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเรียกร้องไปสู่ความเป็นเอกภาพของพระองค์ และยอมปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ อายะที่31ความว่า พวกท่านอย่าเย่อหยิ่งต่อฉันและจงมาหาฉันอย่างนอบน้อมเสมือนกับบรรดากษัตริย์กระทำกัน และมาหาฉันในสภาพของผู้ศรัทธา ผู้ยอมจำนน และให้ความเป็นเอกภาพแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะที่32ความว่า พระนางทรงกล่าว ว่า โอ้หมู่บริหารทั้งหลายเอ๋ย จงให้ข้อชี้ขาดแก่ฉันในเรื่องของฉัน ฉันไม่อาจตัดสินใจในกิจการใดจนกว่าพวกท่านจะอยู่ร่วมด้วยคือให้คำปรึกษาและความคิดเห็น อายะที่33ความว่า พวกเขากล่าวว่าเราเป็นพวกที่มีพลัง และเป็นพวกที่มีกำลังรบเข้มแข็ง เราเป็นพวกที่มีกำลังพลมากมาย และมีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมาย และ มีความเข้มแข็งอดทนในการทำสงคราม สำหรับพระบัญชานั้น เป็นของพระนางดังนั้นพระนางได้โปรดตรึกตรองดูสิ่งใดที่พระนางจะทรงบัญชา คำพูดของพวกเขาเช่นนี้เป็นการแสดงถึงการเชื่อฟังอย่างสิ้นเชิง อายะที่34ความว่า พระนางทรงกล่าวว่า แท้จริงเหล่ากษัตริย์นั้นเมื่อเข้าไปในเมืองใดก็ทำลายมัน และทำให้บรรดาผู้มีอำนาจของเมืองนั้นเป็นผู้ต่ำต้อย ด้วยการฆ่าจับเป็นเฉลยและขับไล่สายส่ง เช่นนั้นแหละพวกเขากระทำกัน มันเป็นแนวทางปฏิบัติและประเพณีของพวกเขาที่กระทำเมื่อเขาไปยึดเมืองใดเมืองหนึ่ง ราชินีบินกิสได้นำของกำนัลไปมอบให้นบีสุไลมาน เรื่องของนบีสุไลมานได้บอกให้เราทราบว่า เมื่อนกหัวขวานฮุดฮุดได้นำข่าวมาบอกนบีสุไลมานว่าที่เมืองซาบะมีราชินีเลอโฉมและมั่งคั่งคนหนึ่งชื่อบินกิส แต่นางเป็นผู้บูชาไฟและปกครองพลเมืองที่บูชาดวงอาทิตย์เป็นพระเจ้า เมื่อได้ยินเช่นนั้นนบีสุไลมานจึงได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งซึ่งมีใจความเชิญชวนราชินีบินกิสให้หันมาเคารพสักการะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้า แล้วท่านก็ให้นกตัวนั้นนำจดหมายไปให้ราชินี เมื่อราชินีบินกิสได้รับจดหมายนางจึงได้ส่งคนนำของขวัญมาให้นบีสุไลมาน แต่เมื่อนบีสุไลมานรู้เข้า ท่านไม่ค่อยพอใจและสั่งคนของ ราชินีบินกิสให้นำของขวัญกลับไปคืน ราชินีบินกิสรู้สึกแปลกใจมากที่นบีสุไลมานปฏิเสธของขวัญ ดังนั้น นางจึงตัดสินใจเดินทางมาหานบีสุไลมานด้วยตัวท่านเอง เมื่อได้พบและได้ฟังคำบรรยายถึงเรื่องเกี่ยวกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากนบีสุไลมานแล้ว ราชินีบินกิสแห่ง ซาบะห์และคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของราชินีก็หันมาเคารพสักการะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว นบีสุไลมานเป็นราชินีที่เคร่งครัดในการเคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างมาก สุเราะห์อันนัมบทที่27อายะห์ที่35ความว่า และแท้จริงฉันจะส่งของกำนัลไปให้พวกเขาแล้วฉันจะเฝ้าคอยดูว่าผู้ที่ส่งไปนั้นจะกลับมาอย่างไร อิบนุอับบาสกล่าวว่าพระนางได้กล่าวแก่ข้าราชบริพารว่าหากเขารับของกำนัลเขาก็เป็นกษัตริย์ที่ต้องการเรื่องของโลกดุนยาดังนั้นพวกท่านจงต่อต้านเขา หากเขาไม่รับของกำนัลเขาก็เป็นนบีอย่างแท้จริงพวกท่านจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามเขา อายะห์ที่36ความว่า เมื่อพวกเขาได้เข้าพบนบีสุไลมานแล้วเขานบีสุไลมานกล่าวว่า พวกท่านจะนำทรัพย์สินมากำนัลแก่เราหรือ เพื่อจะให้เราปล่อยพวกท่านอยู่ในสภาพของผู้ปฏิเสธศรัทธาและอยู่ในอำนาจกันนั้นหรือ สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้แก่ฉันนั้น เช่นการเป็นนบีและการมีอำนาจอย่างกว้างขวาง ดียิ่งกว่าสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้แก่พวกท่าน แต่พวกท่านดีใจต่อของกำนัลของพวกท่าน อายะที่37ความว่า จงกลับไปยังพวกเขาเพราะแน่นอนเรา จะนำไพร่พลไปยังพวกเขา โดยที่พวกเขาไม่มีกำลังที่จะต่อต้านมันได้ และแน่นอนเราจะให้พวกเขาออกจากที่นั่นอย่างอัปยศ ออกจากราชอาณาจักรของพวกเขาอย่างต่ำต้อยและอัปยศ หากพวกเขาไม่ยอมมาหาเราอย่างสวามิภักดิ์และยอมจำนน และพวกเขาจะเป็นผู้ต่ำต้อย พวกยินนำบัลลังก์ทองคำของนางบินกิสมาให้นบีสุลัยมานชั่วพริบตา สุเราะห์อันนัมบทที่27อายะที่38ความว่า เขาสุลัยมานกล่าวว่า โอ้หมู่บริพารทั้งหลายเอ๋ย ผู้ใด <coughs> ขออภัยผู้ใดในหมู่พวกท่านจะนำบัลลังก์ของ นางมายังฉันบัลลังก์ของพระนางที่ประดับด้วยเพชรนิลจินดา อัลไบตอย กล่าวว่าการที่นบีสุลัยมานประสงค์เช่นนั้นก็เพื่อจะให้พระนางได้ทรงเห็นสิ่งมหัศจรรย์บางสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้แก่เขา อันเป็นการบ่งชี้ถึงอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ และการเป็นนบีของเขา และเพื่อจะทดสอบปฏิฐานของนางว่า จะจำมันได้หรือไม่ โดยที่ได้นำเอาบัลลังก์นั้นไปดัดแปลงก่อนที่พวกเขาจะมาหาฉัน อย่างผู้นอบน้อม อายะที่39ความว่า ผู้ปรีชาสามารถล้ำเลิศคนหนึ่งของพวกยินได้กล่าวว่า ฉันจะนำมันมาเสนอท่านก่อนที่ท่านจะลุกขึ้นจากที่นั่งของท่าน ก่อนที่ท่านจะลุกจากบัลลังก์ เพราะนบีสุลัยมานจะนั่งอยู่ ทุกวันตั้งแต่เช้าจนกระทั่งบ่าย จุดประสงค์ของเขาคือ ใครจะนำบัลลังก์ของ พระราชินีบินกิสมามอบให้นบีสุลัยมานของพวกเขา โดยใช้เวลาน้อยกว่าครึ่งวัน และแท้จริงฉันเป็นผู้มีพลังและไว้วางใจได้ในเรื่องนี้ คือฉันมีพลังและความสามารถแบกมันได้ และเป็นผู้ซื่อสัตย์ในการรักษาสิ่งมีค่าที่อยู่ในนั้น อายะที่40ความว่า ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องคัมภีร์นักตัฟซีรอธิบายว่าเขาคือ ฮาซิบอิบนุ บารคียา เขาอยู่ในหมู่อัสซิดดิกีน ที่รู้จักพระนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่เมื่อเขาวิงวอนขอด้วยพระนามนั้น ก็จะรับการตอบสนอง และเขาเป็นผู้นำเอาบัลลังก์ของบินกิสมาเขากล่าวกับนบีสุลัยมานว่า ฉันจะนำมันมาให้ท่านในชั่วพริบตาเดียว แล้วเขาก็วิงวอนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทันใดนั้นบัลลังก์ก็ได้มาปรากฏต่อหน้าเขาเมื่อเขานบีสุลัยมานเห็น มันวางอยู่ต่อหน้าเขาเขากล่าวว่านี่เป็นความโปรดปรานของพระเจ้าของฉัน เมื่อพระองค์จะได้ทรงทดสอบฉันว่าฉันกตัญญูหรือเนรคุณ และผู้ใดกตัญญูแท้จริงเขาก็กตัญญูต่อตัว เขาเอง คือผลแห่งการกตัญญูก็จะได้แก่ตัวเขาเอง และผู้ใดเนรคุณแท้จริงพระเจ้าของฉันนั้นเป็นผู้ทรงมั่งมีผู้ทรงเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่อย่างยิ่ง ผู้ใดไม่ขอบคุณแล้วยังเนรคุณต่อความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอเพียงและการขอบคุณของเขาพระองค์ทรงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยความโปรดปรานยิ่งนบีสุลัยมานกับการควบคุมลม อัลกุรอานซูเราะห์ซอดบทที่38อายะห์ที่36ความว่า และเราได้ทำให้ลมพัดเฉยๆตามบัญชาของเขาไปยังทิศทางที่เขาต้องการ ซูเราะห์อัลอัมบิยะห์บทที่21อายะห์ที่81ความว่า และสำหรับนบีสุลัยมาน เราได้ทำให้ลมกลายเป็นพายุตามคำบัญชาของเขาไปยังดินแดนซึ่งเราได้ให้ความจำเริญณที่นั้น และเราเป็นผู้รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนบีสุลัยมานกับม้าพันดี ครั้งหนึ่งท่านเพลิดเพลินกับการดูแลม้าตัวงามอยู่จนกระทั่งลืมแสดงความเคารพสักการะต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อนึกขึ้นได้ท่านรู้สึกเสียใจมากที่ใช้เวลาหลงไหลอยู่กับม้า ดังนั้นท่านจึงสั่งให้เอาม้าตัวที่ท่านหลงไหลมาตัดคอและขาของมันเสีย เพื่อการถวายแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลกุรอานซูเราะห์ซอดบทที่38อายะห์ที่31ความว่า และจงรำลึกเมื่อม้าพันดีถูกนำมาเสนอแก่เขาในยามเย็นวันหนึ่ง อายะห์ที่32ความว่าเขากล่าวว่าแท้จริง ฉันรักทรัพย์สมบัติหมายถึงม้า จนมันทำให้ฉันลืมการรำลึกถึงพระเจ้าของฉันจนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ในตอนเย็นวันหนึ่งได้มีการนำเอาม้าพันดีจำนวนพันๆ ตัวมาแสดงต่อหน้านบีสุลัยมาน ม้าเหล่านี้บิดาของเขาได้มอบไว้ให้แก่เขาเพื่อเตรียมไว้ทำสงครามเพราะความดีงามของม้าทำให้เขาเพลิดเพลินอยู่กับมัน และทำให้เขาลืมละหมาด อัชรีจนกระทั่งตะวันตกดิน อายะห์ที่33ความว่า จงนำมันกลับมาให้ฉัน แล้วเขาก็เริ่มลูบขาและคอของมันนบีสุลัยมานกล่าวว่าจงนำม้าเหล่านี้กลับมาให้ฉันเมื่อเขาลูบคลำมันแล้วเขาก็ได้ฆ่ามันเพื่อแสดงออกถึงความใกล้ชิดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นอาหารแก่คนยากจนเพราะมันได้ทำให้เขาลืมการระลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีสุลัยมานเสียชีวิต1 ปียินถึงรู้ อัลกุรอานได้กล่าวถึงเรื่องการตายของนบีสุลัยมานนักประวัติศาสตร์ทางศาสนาได้บอกให้เราทราบว่า ในตอนบั้นปลายชีวิตของนบีสุลัยมาน ท่านกำลังใช้ยินสร้างมัสยิดบัยตุลมักดิสอยู่ โดยท่านได้เตรียมแผนผังการก่อสร้างให้ยินไว้ชุดหนึ่ง และสำหรับตัวท่านเองชุดหนึ่ง โดยที่ท่านคุมงานอยู่ในอาคารแก้วปิดประตูมิให้ใครเข้ามารบกวนเพื่อท่านจะได้ทำความเคารพสักการะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามลำพังเป็นเวลานานๆอันเป็นสิ่งที่ท่านปฏิบัติเป็นประจำนบีสุลัยมานยืนเสียชีวิตโดยที่ยังถือไม้เท้าค้ำตัวอยู่และไม่มีใครรู้ด้วยว่าท่านได้เสียชีวิตจนกระทั่งมัสยิดถูกสร้างเสร็จเรียบร้อย ร่างของท่านก็ล้มลงเพราะไม้เท้าที่ค้ำร่างของท่านอยู่นั้นถูกปลวกกัดกินจนผุ ตอนนั้นเอง ที่ผู้คนและยินจึงได้รู้ว่าท่านเสียชีวิต อัลกุรอานสุเราะห์ซะบะห์บทที่34อายะห์ที่14ความว่า ครั้นเมื่อเราได้กำหนดความตายแก่เขา มิได้มีสิ่งใดบ่งชี้แก่พวกเขาถึงความตายของเขา นอกจากปลวกใต้ดินแทะกินไม้เท้าของเขา คือพวกพ้องของท่านและพวกยินก็ไม่รู้ระแคะระคายมาก่อนเลยถึงการตายของนบีสุลัยมาน ดังนั้น เมื่อเขาล้มลงพวกยินก็รู้อย่างชัดแจ้งว่า หากพวกเขารู้ในสิ่งพ้น ญาณวิสัย แล้วคือตามที่มีการกล่าวอ้างกันว่าพวกยินรู้ในสิ่งเร้นลับพวกเขาจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานที่น่าอดสูเช่นนี้ นักตัฟซีรกล่าวว่านบีสุลัยมานได้ยืนละหมาดอยู่ที่แท่น ใช้ไม้เท้ายันไว้ เขายืนตายอยู่ในสภาพเช่นนั้นเป็นเวลาถึง1 ปี พวกยินไม่รู้ และได้ทำงานหนักอยู่เช่นนั้นโดยที่พวกเขาคิดกันว่านบีสุลัยมานยังมีชีวิตอยู่ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์